ตรงเดินออฟตรงเดินออฟ ไอ้ลงกันเดินออฟได้เว้ย วันนี้ TikTok ตกบล็อกเลยแล้ว TikTok ตกบล็อกเลยแล้วผม จ้าหมดแล้ว
มันจะไปแก้ตัวเองงั้นเหรอวันนี้
งั้น ผมมามันว่าผมไปใต้ไอ้กลางเที่ยงไอ้หมูในรถ ไปได้กลางเที่ยงไอ้หมูในรถกันเลยที่ไปนั้นมันเอาละเมิดในทางชุมชน ผมลงน้ำต้มไปกันเลย <laughs> เออ มันเลย นี่เราติดตามเลยคอมเมนต์ก็ไม่ได้ผมใน TikTok กัน ตอบได้ไม่ได้เลย อะไรมัน เดินออฟเดินออฟ โอ้ โห ฮัลโหลสวัสดีครับ เดี๋ยวผมดั้มซิ่งนะครับ กับเดี๋ยวคลิปนี้ และอีกคลิปกับไอ้รุ่นนี้ รถเจ๊กหนอกญี่ปุ่นเลยครับ ไม่มีเตะลง เตะลงไม่มีแล้ว โอ้อันนี้ก็มาต้นเน้นมาเลยครับ ไปปัดตาร้อยนะวะไอ้ตรงไหนเป็ดนี่ รถปูน แกอัดอื้อมาเลยเหมือนกวนนี้ เนื้อนิดเดียวนี่ จริงแต่งกันแดงน้อยๆกันขึ้นนี่ตรงนี้ โอ้ ร้อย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 สุดยอด แล้วเนาะ เหมือนไหนนั่นเลย เยอะ ตีงัดตรงนี้เดียวนี่แหละ อันเจ้าไปเป็ดหลากอินมาวันนกริบตันไม่อัดถึงขนาดนี้ที่ อันนี้จริงมันนิดเดียวนี่ตรงนี้ไม่จะต้องงัดหมาก ฮะ เออ ไปตามกี่ก้นดักไว้หลาที่ตรงนี้ตายลื่นๆหลาที่กันเก็บอันนี้กันไอ้ใบโยใบโยใบโยยอกยอกยอก เช็คนอกครับเช็คนอก จอกเราไม่ปั้นแล้ว